เออได้ดี
สวัสดีค่ะซานเองค่ะ วันนี้พี่ซานจะมากินไอติม Paddle Pop Octopus ปุ๊ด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 เย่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 ทีมงานทีมงานขอขอไอติมหน่อย หยิบให้มันโดนได้ไหม
วันนี้ดูใช้ภาษามือค่อนข้างเยอะนะ
นอแกะดีกว่าแกะหนึ่งสองสาม
ทำไมวันนี้ นะ เอาไอติมโน่น ปกติซานฉีกไงดูออกมาครับดูไอติมออกมาครับ
เย่ เลี่ยนหน่อยเลี่ยนหน่อยเย่นี่ข้างนอกมันจะเป็นเยลลี่สีฟ้าส่วนข้างในจะมีสีชมพูหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอกัดเยลลี่ก่อน
นี่ ให้ดู ซานปอกไม่ได้ให้ดูดปอก
อืมโชว์โชว์นี่เห็นสีชมพูเปล่า
อ่าไหนไหนยังไง
ไหน
เอาปอกปอก
นี่
เธอปอกดีๆดิเธอ
ออกไอ้ดีเข้าใจไหม
ปอกดีๆปอก
อืม นี่โชว์สีชมพูนี่
เฮ้ย เออ
นี่
เฮ้ย
ทำอะไร ทำอะไร ซานทำอะไรอ่ะ
ได้ไหมนะ
ได้แล้วข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่
มันไม่เป็นปลาหมึกเลยซาน
ฮะ
แกะใหม่ดีกว่า แกะใหม่
ฝากเลอะ
เออ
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 ไอศกรีมตัวไทยจริง
นี่น้องๆดูดิมันเหมือนปลาหมึกเนาะมันจะมีซี่ๆข้างล่างเนี่ยให้เราลอกเป็นแบบหนวดปลาหมึก
เฮ้ยมาว่ะ
เย้
ที่สาม ขาที่สาม
นี่ปอกไปก็ชูแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อื
I love you ได้
ม
อ่ะ
อ่านี่ปลาหมึกปลาหมึก
ตั้งดิตั้งปลาหมึกไหนนอนปลาหมึกตั้งอ่า
เอ้ย
เหมือนเนาะเหมือนเหมือน
เฮ้ยดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
น้องๆจะคอมเมนต์กันนะครับพิมพ์แฮชแท็ก save octopus เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 เป็นไรอ่ะข้างในเป็นไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกัดเลยกัดเข้าไป
โอ
โอ้โห
้ โจ
อืม ข้างนอกสีฟ้าเป็นเยลลี่รสองุ่นแล้วก็ข้างในเป็นไอติมรสสตรอเบอรี่แล้วก็ข้างในเป็นช็อกโกแลต
อ่า อ่า
ว้าวไม่หมดไม้เอาไม่หมดไม้เอาให้หมด
ที่สำคัญสิบบาท
โอ้สิบบาทเองเหรอ
บาทเองเหรอ
ขอใช้มือเช็ด อืมเดี๋ยวพี่ชายจะโชว์การกินอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นวิธีที่น้องๆเข็มขัดจะสั้นค่ะ
อ่า อ่า แล้ว
กินเข้าไปกินเข้าไปเร็ว
กินต่อ
แล้วต้องรำตลอดเวลานะมือ
เร็วรอปอกแล้ว
คือเรียนรำไทยมาก่อน
อืมอีกวิธีหนึ่งคือน้องๆอ่ะกินไปเลยสองส่วนพร้อมกัน
อ๋อ
นี่ทำให้เราอ่ะจะได้รสชาติทั้งองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่อ่า
โอ้แล้วมัน แล้วมันเป็นปลาหมึกยังไง
พี่ชายขอทำความสะอาดโต๊ะแป๊บนึงค่ะเพื่อการถ่ายทำที่สวยงาม
พี่พี่ซานดู hardcore มากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโกรธใครมากัน
โยนใส่หน้าพี่คิม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมพี่ซานปาแม่นยังอ่ะ
มันอร่อยมากพี่ซานกินได้สิบแท่งก็ไม่อิ่มนี่ เฮ้
เออ
เริ่มแท่งใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวขออมรอบนึงก่อน
เออพี่ซานต้องกรีดกายตลอดเวลา
นี่นะคะวันนี้พี่ซานอยากโชว์ท่ายากให้น้องๆค่ะขอขอเรียกอีกรอบนึงก่อนอ่าด้านนี้แหละถูกต้องอืมโอเคค่ะในเมื่อพี่ซานทำท่ายากไม่ค่อยเก่งนะคะพี่ซานก็ขอคนผู้เชี่ยวชาญในการทำท่ายากครีเอทีฟของเราค่ะขอเชิญผู้เชี่ยวชาญคิมมี่
ก็เลย เออ เย
แปะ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 
้
ไหนกอดคอไง
เออ
อ่ะ
อ๋อ
เออ
ดีดีนานๆจะแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงทำไมวันนี้แรงเยอะจังวะเออมือมือด้านขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่ซานทำงานหนักนะครับมือด้าน
เออ อ่ะอ่ะโชว์หน่อยโชว์
เอางี้ดีกว่าปิดตาตัวเองดีกว่าอ่าปิดตาแล้วแล้วป้อนให้ฉัน
ได้พี่คิวต้องโชว์ท่ายากให้คนดูเห็นนะ
มามา
บอเลย จ้า
พี่ซานปากเปื้อน
เช็ดปากเลยแล้วเช็ดปาก
ไม่ถึงแป๊บนึง
ทิชชู่ไหมเนาะเดี๋ยวนี้รักความสะอาดมากขึ้นโอ้พี่โอ้พี่ซานดู hardcore มากเลยนะ
น้องอย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 แล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆจาก สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เฮ้ เฮ้
ร้าน
เฮ้ยร้าน
ไอติมเก็บไว้ทายเก็บ
ฮะ
เก็บไว้ทายก่อนเก็บไว้ ดูดูมันปอกเปลือกอีก
อืม อืม
เก็บไว้ทายก่อนโอ้โห
ร้านมา
โอ้โหโอ้ยยืดยืดมีช็อกโกแลตด้วย เฮ้ยเนี่ยแล้วแท่งนี้มันก็จะถ่ายไม่ได้นะเนี่ย
ไม่เป็นไรมีเยอะ